ดูดวงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ทางด้านการงานในช่วงนี้ คุณจะรู้สึกอึดอัดกับคนที่ทำงาน หรือคุณทำอะไรไป อาจไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดี ระหว่างการคุยงานที่ไม่จบสิ้น หรือไม่ลงตัวสักที ทำให้คุณรู้สึกท้อใจ นอกจากนี้ต้องระวังปัญหาที่มาจากผู้หญิงอายุมากกว่าระหว่างการคุยงานที่ไม่รู้เรื่อง ซึ่งปัญหาไม่ได้มาจากคุณ ทำให้งานของคุณไม่เสร็จได้ ทางด้านการเงิน เป็นช่วงที่จะค่อนข้างรัดตัว คุณต้องหมุนเงินค่อนข้างเยอะ มีความเครียดในการใช้จ่าย นอกจากนี้ต้องระวังการโดนจ่ายช้า โดนยืดเยื้อ ไม่จ่ายเงิน ทำให้คุณอาจต้องกู้เงินมาใช้จ่ายไปก่อน ทางด้านความรัก สำหรับคนโสด ในช่วงนี้คุณจะยังไม่อยากคุย หรือสานสัมพันธ์กับใครนัก เนื่องจากคุณอยากอยู่สบายๆกับตัวเองไปก่อน หากคุณมีคนคุยอยู่แล้ว ต้องระวังว่าเขาจะเงียบหายไป ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ต้องระวังการพูดจากันไม่รู้เรื่อง คุยกันแล้วมีปัญหาทะเลาะกัน ทางด้านสุขภาพ ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับตา หรือฟัน